ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
อีกอีก
เสือเร็วๆเร็วเราจะไหว้ให้ เอฟ ซี ก่อนเร็วๆก่อนที่จะทำเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
slow motion
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา เอฟ ซี ดู
สวัสดีค่ะ
ดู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 
สวัสดีค่ะสวัสดี
ดู ดู
สองสองเลยนะคะวันนี้มีรำตอนเย็นเก้าท่าน
โอ้ยเนาะ ดู ดู
ตอนกลางวันก็มีรำไปแล้วนะคะทีมาหน้างาน
เออเอาเอาเอา เอาไป
ทีมาจากกรุงเทพนะคะ
ไป
มาวันนี้เป็นวันหยุดนะคะก็
ไป อ่ะตั้งตรงนู้นเลยเด้อเออตั้งข้างหน้าเลย
มาเรื่อยๆนะคะ
อืม
ก็มาเป็นหมู่คณะนะคะก็มาเป็นครอบครัว
อ่ะ ไปวันนี้ก็จะไหว้ เอฟซี
มา
ก่อนเนาะ
เรื่อย
นะคะ อืม
ๆนะคะ มากราบไหว้ขอพรองค์ปู่นะคะ บางท่านก็คือมาแล้วขอพรสำเร็จก็มากราบไหว้อีกนะคะมาแก้บนอะไรอย่างนี้นะคะ อะไรมีบุญ
โอ้ยแมวเอ้ยแมว
คลิปน้องปุ๊นะคะ ก็จะ เป็นถ่ายมินน้อยนะไปซื้อของเดินตะลุ่มตุ้มติ้มไป แล้วก็พี่โอมเอาตุ๊กตาให้บนรถนะคะ ก็ถ่ายโดนแผ่นตั้งเนาะก็เลย ไม่ได้ชัดเท่าไหร่
ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับผมนะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มืดเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสการเรนะชยะชยะปริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโต
คุณอนง คุณสมใจคุณธันรสาคุณสุวัฒนานะครับ
สวัสดีค่ะคุณลำไยนะคะ
นะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชยะชยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเม
ช่องอนุวัฒน์เหมือนเดิมนะคะ ก็เตรียมรอ
นะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
วันนี้คลิปน้อยปุ๊ไม่ได้ไลฟ์ให้ช่องอนุวัฒน์เลยนะคะปกติลำ
อิมินาสการเรนะชยะชยะปาริจิตนาคราชมหาลาภัง
ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ
ประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
ก็จะเป็นคลิปนะคะ หวานหวาน
ข้าพเจ้านะคะเป็นตัวแทนสะพานบุญ
ท่านใดพักนะครับ
หวานหวานเบา
ให้กับเอฟ
ผม
เบาบอก
ซี
สัญญาณครับสวัสดี
ปูบ่อะไร
อธิษฐานบอกกล่าวปู่
นะครับ
เบาเบาหวานหวานบอก
ขอให้ครอบครัวคุณสมพร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บอลควิน มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใด
สวัสดีค่ะป้าจุ้ยสวัสดีค่ะเอาจากช่องอนุวัฒน์มาช่องน้องปูแล้ว
ขอให้ประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภ
รอลำค่ะรอลำ
เงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรง
วันนี้คลิปน้อยนะคะก็ฝาก
ศัตรูหมู่มารให้กลายเป็นมิตรที่ดี
ชมคลิปย้อนหลังให้น้องปูด้วยตั้งแต่
รวยรวยเฮงเฮง
คลิปทำงานนะคะ
สาธุสาธุสาธุ
ทำงานตอนเช้านะคะกวาดลานรดน้ำต้นไม้นะคะถูห้องน้ำ
นะคะก็เป็นเอฟซี นะคะที่เออเสื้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 อจุ๊บเปียมัน
อืม
แล้วก็มีคลิปเก่าหนึ่งคลิปที่เอามาลงนะคะช่องปูแม่นกน้อยแล้วก็ช่องอนุวัฒน์
มันเชือกเปียมันเชือก นะ ก็ขอให้ อ่าองค์พ่อปู่นะปาริจิตจงดลจิตดลใจนะคะขอให้ครอบครัวคุณสมพรบอลวิบอลบอลบอลควินนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะจากครอบครัวนะคะเราเรียกว่าหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนานะคะเพิ่นก็ร่วมบุญเอ่อทำบุญนะคะกับลานองค์พ่อปู่นะคะนะคะจำนวนหนึ่งนะคะก็
ดีค่ะ
ขอให้องค์ปู่ปกปักคุ้มครองครอบครัวของพี่เอ่อคุณสมพรบอลฟินด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ปากน้อยๆพูดอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง
อ่าปากน้อยๆของท่านขอพูดอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองมือน้อยๆหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง
แต่งตัวมาลำลูก แต่งตัวมาลำคุณสูง ตอนนี้เลย
นะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไปด้วยเทิ สาสาธุก่อนลูกสาธุก่อน สาธุสาธุสาธุ
ใช่ค่ะพอดีแฟนไป
โอ้สวยจังเลยอ่ะสาธุก่อนสาธุยัง
ทำบุญอยู่ก็ พระธาตุด้วยนะคะพระธาตุด้วย
สาธุนะคะ
ก็เลยไปเห็น
อันนี้บอกเสื้อ
ก็
อืม
เดินบ้างทำตามบ้างก็เดินตามเนาะก็เลยให้แฟนอ่าถือผ้าตอนแรกก็
โอ้ยลืมถ่าย
แม่ดาเป็นคนถือเพราะว่าเอาลงมาจาก
ลืมถ่ายให้เพิ่นเห็น
คุณบุญทันนะคุณจันจิราคุณอนงนะครับผม
รถลุงแม่ดาเป็นคนแบกแล้วก็ตอนนี้ก็เลย
คุณเด็กวัดชาติไทยนะฮะ
ปูก็เรียกแฟนไปแบกช่วยนะ ก็
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับบรรยากาศยามเย็นนะฮะ
มีมีลุงพันธุ์แล้วก็แฟนก็สองคน
วันนี้ก็มีรำแก้บนนะฮะ
อะไรเอาอะไรมาโชว์
จาก
เขาระบายเขาก็ว่าระบายแค่ตัวมันสิลูกเขาก็ไม่ระบายตรงนี้
รอบที่แล้วนะฮะ รำให้กับเอฟ ซี จาก ประเทศอังกฤษนะฮะสหราชอาณาจักรไปแล้วรอบหนึ่งเนาะนะ
นี่ระบายแค่ตัวมัน เขาไม่ระบายตรงนี้ตรงนี้
เท่ากับว่าวันนี้นะฮะเขียวเหนียวซับมารำสองเจ้าภาพ
มันจะลงรูปคนได้ยังไง แล้วทำไมมีสีเดียวทำไมมีแต่สี
รารำส่งจะพัก
เมื่อตอนบ่ายเป็นไงฝรั่ง
ม่วง
อ๋อ
ไง
เออเออเออ
แล้วเขาไม่ได้เขียนมือเขียนเท้านะ
เฉพาะรำมาสองเจ้าภาพเนี่ยคนนี้
ไปเดี๋ยวเราไปไหว้ก่อนเด้อ
ไปไหว้ก่อนนะคะ
เอฟซี
อันนี้วิชาอะไรเนี่ยฮะ วิชาอะไรเนี่ยฮะ วิชาแมวกวน
วิชาแมวกวนคืออะไร
วิชาแมวกวนคนนี้
ปาน้ำมนต์
กวนมากๆเลย
มิวเร็วๆเร็วมิว
เอาไว้ของว่าเหรอ
เออไหว้สก่อน
ไหว้แล้วก็เดี๋ยวมิวมาก็รำเลย
ใช่เมื่อกี้แบนว่าเหรอ
เออตอนนั้น
ของป้าแอนอีกเจ้าภาพหนึ่งแต่ไม่ได้รำไหว้เฉยๆ
รำให้ค่ะคุณ
หนึ่งสอง
พี่เสือขยับของหนูเข้าไป
สาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปาสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุที่บกชั้นฟ้าสิงหาชั้นดิน พื้นบาดาล วันนี้ นางรำทั้งเก้ามาเป็นตัวแทนมาเป็นสะพานบุญให้คุณป้า อุดม เนื่องจากป้าอุดมได้ขอกับองค์พ่อปู่ไว้เรื่อง
น้องชายนายมงคล พ้นขีดจากการป่วยด้วยโรคมะเร็ง
ค่ะเนื่องจาก สามารถกลับบ้านได้แล้วสำเร็จแล้วนะคะก็ขอให้ องค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะ
สวยมาก ราชแห่งพระสุวรรณคาม
สวยที่สุดในโลก
ทีนี้จงรับรู้รับทราบว่านาง แม่อุดมมาทำตามสัญญาที่เคยกับน้องจำไว้แล้ว ก็ขอให้ประทานพรให้ครอบครัวคุณแม่อุดมจงมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจน ทั้งหน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหล เรื่องสุขภาพก็ขอให้แข็งแรง ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด
สาธุสาธุสาธุ
ทำอะไร เฮ้ยเห็นจำปีจำปา จำปา ใช่ แม่ตีให้หน่อยปะ
เนื้อตั้งมือบังบ่ ตั้งมือกล้องนะ ดะตรองซื้อโอ้ยดะตรอง จะดูให้ด้วยเด้อ
ไปโอ้ยไปอุ้มมาทำไม
มืดนะ มันต้องปรับอันนี้ก่อน
ไม่อุ้มไม่อุ้มมี
ไม่มืดของแอนสว่างกับทุกคน
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ของแอนสว่างกับทุกคน
คลิปนั่นน่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย โยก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  โยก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  โยกโย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
มินมินมินดูสิอะไรมานะมิน มิน อีเกิ้งนะมิน
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตฐานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมากผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานผู้สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้ง เลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระพ่อดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน ของทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง สอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วัน ลูกมา กราบไหว้ ขอพร ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยน้อชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกขึ้นหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องโซโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปันใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็วเร็วค่ะเร็ว กราบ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 เร็วกราบกราบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
รวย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 
จับเงินไหนก็ขอเป็นเงินเป็นทอง
ปากน้อยๆพูดอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทอง
ปากน้อยๆของเจ้าคอยเป็นเงินเป็นทอง
พูดอะไรออกมาขอให้เป็นเงินเป็นทองเด้อ ขอให้เจ้าภาพ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะโอ้ยเดี๋ยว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 
ไปดู ไปดูพระจันทร์
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอันนี้นี่
พระจันทร์สวยงามมากเลย
นี่พระจันทร์สวยสวยมากเลยนี่
โอ้โห
โอ้
พระจันทร์สวยมากๆคุณผู้ชม
พระจันทร์สวยมากๆเลย
นี่นะเอส ยี่สิบสี่ อัลตร้าชัดเจนชัดเจนนะฮะ
โอ้
เดี๋ยวเราถ่ายให้ติดหลังคา
โหดูดูสวยมากเลยอ่ะ
ให้ติดหลังคาคุณยูโรนิดนึง
โอ้โหสวยมากสวยมากเลย่
นี ทุกคนดู
อุ้ย นี่นี่อีเกิ้งอีเกิ้ง
สวยมากเลยนะฮะ
อีเกิ้งสวยมากเลยอีเกิ้งสวยสวย
ชัดไหมครับผมช่องเสือพาไป้ชัดที่สุดใช่ไหม
โอ ย โอ้ช่องเสือบอก
เออ
ป้าช่องเสือแล้วช่องคนอื่นไม่ชัดบอก
ป๊าดพระจันทร์สวยมากเลยนะฮะ
ตายแล้วพี่น้อง
พระจันทร์เต็มกันนะฮะ
มากเลยอีเกิ้งสวยสวย
เราอยู่ไกลกันแต่พระจันทร์ดวงเดียวกันเออคุณนาวีนะถูกต้องเลยเนาะ
เออ งามงามงาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ